อ่าคอมบังวานี้มันมินาซังนะครับ สำหรับวันนี้นะ เราถึงบทที่ สี่สิบ แล้วนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับเคียวโนทอปิคุสึนะฮะก็คือฮาจิเมเตะดัตตะกระนะฮะรูปคาระเนี่ยเป็นรูปที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าใช้ในการบอกสาเหตุเนาะมีความหมายว่าเพราะหรือว่าเพราะว่านั่นเองบิกุริชิมัสตะนะฮะก็มีความหมายว่าเนื่องจากเป็นครั้งแรกนะหรือว่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยก็เลยแบบ มีอาการตกใจนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับอ่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีรูปในการแบบบอกผลกับบอกเหตุเนาะบอกสาเหตุอย่างเช่นคำว่าคาระโนเดะกุเตะนะฮะแล้วก็ตะเมะอย่างเงี้ยครับจะมีหลายๆรูปเหมือนกันนะครับแต่ว่ารูปที่ใช้บ่อยเนี่ยคือคำว่าคาระนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะเราก็ เหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มต้น ฟังกันเลยเนาะสี่สิบแล้วทุกคนสุดยอดไหมถ้าใครว่าสุดยอด กดดาวมาให้เซนเซหน่อยนะเออใครว่าสุดยอดกดดาวเนาะแล้วใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบ ภาษาญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นมากแล้วนะนิฮงโกกะอ่าโจซุนินัตตะคันจิ ดัตตระนะฮะ คลิกกุชิติกราไซนะกดหรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค อ่าสี่สิบนะ
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะจาก เอ็น เอช เค World Japan กันอีกครั้ง เช่นเคยครับ ดำเนินรายการโดยผมโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์
และดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะ มาสนุกสนานไปกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ
วันนี้เราจะเรียนบทที่ สี่สิบ เกี่ยวกับการอธิบายเหตุผลครับ
ทำนักศึกษาต่างชาติจากเวียดนามกับหมี่ย่าช่างภาพชาวจีนกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องรับแขกของบ้านคุณฮารุ และตอนนั้นเองเซ็นเซอร์ของคุณฮารุหุ่นยนต์เจ้าของบ้านก็ตรวจจับความผิดปกติขึ้นมาได้ค่ะ
ฟังบทสนทนากันครับ
あ、揺れてる。
地震、助けて。
落ち着いてください。大丈夫ですよ。
ほら、もう収まった。
初めてだったからびっくりしました。
มาดูความหมายกันไปทีละประโยคครับ
ไฟที่แก้มคุณฮารุสว่างวาบเป็นสีฟ้าๆขึ้นมาเมื่อเกิดแผ่นดินไหว แล้วหมี่ย่าก็พูดว่า
あ、揺れてる。
อ่ะกำลังสั่น
ทำร้องขึ้นมา
地震、助けて。
แผ่นดินไหว ช่วยด้วย
คุณฮารุพยายามบอกให้อยู่ในความสงบ
落ち着いてください。
กรุณาตั้งสติค่ะ
大丈夫ですよ。
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แรงสั่นสะเทือนหายไปแล้ว แล้วหมี่ย่าก็บอกทำ
ほら、もう収まった。
ดูสิ สงบแล้ว
ทำโล่งใจแล้วก็บอกว่า
初めてだったからびっくりしました。
นี่เป็นครั้งแรกก็เลยตกใจค่ะ
ไม่ว่าใครก็คงตกใจนะคะ ถ้าเจอแผ่นดินไหวครั้งแรกอย่างที่ทำเจอค่ะ
อ่ะเซนเซอธิบายนะครับสำหรับรูปยูเรเตรุนะยูเรยูเรรุมีความหมายว่ายูเรรุนะฮะก็จะมีหมายถึงว่ามันกำลังสั่นหรือว่า shaking อย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย <coughs> รูปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ารูปย่อนะทุกคน รูปย่อก็คือจริงๆมันมาจากคำว่ายูเรเตอิมัสนะหรือว่ายูเรเตรุอย่างนี้นะครับ แต่นี่เขาเน้นพูดเร็วๆยูเรเตอิรุอ่านะจะมีความหมายว่าสั่น แต่เวลาญี่ปุ่นพูดเร็วๆเนี่ยเขาจะตัดตัวอีอย่างนี้ออก อันนี้ถือว่าเป็นภาษาพูดไม่ใช่เป็นภาษาทางการนะฮะ ก็คือยูเรเตรุยูเรเตรุนะครับอ่าจะได้รู้ว่า เอ้ย มันมายังไงนะฮะ เพราะบางทีคนไปเปิดดิกแล้วไม่เจอนะฮะ จิชินอ่าใครใครเคยไปญี่ปุ่นแล้วแบบ เจอแผ่นดินไหว เราบ้าง เนาะภาษาภาษาญี่ปุ่นคำว่าจิชินนะฮะจิชินจิชินดะจิชินดะก็คือเฮ้ยแผ่นดินไหวว่ะจิชินดะนะฮะตอสุเกเตะจะมีความหมายว่า help me นะฮะคือช่วยด้วย ทีนี้อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโอจิซึกุโอจิซึกุนะหรือโอจิซีเตกราไซอันนี้ก็มีความหมายว่า calm down หรือว่าใจเย็นๆ นิ่งๆ นะ be cool นะคือไม่ต้องร้อนรนไปนะครับ be cool นะครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่าโอซามารุโอซามารุคำนี้นะฮะจะมีความหมายว่าสงบแล้วเขาเรียกว่ากลับสู่สภาวะปกติโอซามัตตะนะครับโอซามัตตะแล้วเขาก็ใช้คำว่าโมในการเน้นนะครับ ถัดมาวันนี้เขาก็จะเน้นคำว่าฮาจิเมเตะฮาจิเมเตะเนี่ยจะมีความหมายว่าครั้งแรกนะครั้งแรก สมมติว่าเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็บอกว่าอ่ะฉันมาญี่ปุ่นครั้งแรกนะนิฮอนนิฮาจิเมเตะเดสนิฮอนนิฮาจิเมเตะเดสนะหรือเราบอกว่าเรากินครั้งแรกนะครับ เรากินครั้งแรกเนี่ยเราก็สามารถพูดได้อย่างนี้นะครับ ก็คือ ฮาจิเมเตะทาเบตะ อ่าก็เอาฮาจิเมเตะเนี่ย มาไว้ข้างหน้าคำกริยาได้เลยฮาจิเมเตะทาเบตะ หรือเราบอกว่าเอ้ยเราฟังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็เป็นฮาจิเมเตะ คีตะ อ่ะอย่างนี้เลยนะครับฮาจิเมเตะคีตะหมายถึงว่าเราอะฟังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกอ่าประมาณนี้นะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวเซนเซสอนอ่านนะ <coughs> เริ่มนะครับหนึ่ง สอง สาม อ่ะยูเรตรุนะครับจิชินจิชินอ่านว่าจิชินนะฮะตัสุเกเตะตัสุเกเตะ โอจิซิเตกุดาไซโอจิซิเตกุดาไซเวลาเราจะเตือนใครให้แบบว่าเอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจมากนะโอจิซิเตกุดาไซโอจิซิเตกุดาไซนะครับถัดมาคำว่าไดโจบุเดสโย ไดโจบุเดสโย โฮรา โฮราก็คือดูนั่นสินะครับโมโอซามัตตะ โมโอซามัตตะ ฮาจิเมเตะดัตตะกระฮาจิเมเตะดัตตะรูปดัตตะเป็นรูป อ่ารูป เหมือนคำว่าเดชตะนะครับเดชตะแต่เป็นรูปย่อนะครับเป็นรูปไม่ทางการนะครับทุกคนรูปดัตตะหรือเราจะพูดว่าฮาจิเมเตเดสการะฮาจิเมเตเดสการะก็ได้ฮาจิเมเตเดชตะกระฮาจิเมเตเดชตะกระก็ได้แต่นี้มันเป็นภาษาพูดนะครับโอเคสุดท้ายคำว่าบิกุริชิมัสตะอาจจะได้ยินคนญี่ปุ่นพูดบ่อยเวลาเราตกใจอะไรหรือคนญี่ปุ่นเขาตกใจเขาจะพูดว่าบิกุริชิมัสตะบิกุริชิมัสตะประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูสำนวนประจำวัน
สำนวนหลักประจำวันนี้คือนี่เป็นครั้งแรกก็เลยตกใจ
初めてだったからびっくりしました。
มาดูความหมายกันไปทีละส่วนครับคำว่า
初めてだった。
แปลว่าเป็นครั้งแรกซึ่งในที่นี้อยู่ในรูปอดีตนะครับและ
びっくりしました。
คือรูปอดีตแบบสุภาพของคำกริยา
びっくりする。
แปลว่าตกใจ จุดสำคัญประจำวันนี้ครับในการแสดงเหตุผลใช้คำช่วย
から。
คำว่าเป็นครั้งแรกพูดว่า
初めてだった。
ดังนั้นเมื่อเพิ่มคระเข้าไปและพูดว่า
初めてだったから。
แปลตามตัวอักษรได้ว่าเพราะเป็นครั้งแรก
เอ แล้วการพูดสองลักษณะต่อไปนี้ต่างกันอย่างไรคะ ระหว่าง ฮาชิเมเตะดัตตะ กับ ฮาชิเมเตะเดชิตะ
ความหมายเหมือนกันเลยครับสำหรับ
初めてでした。
นั้นคือรูปแบบที่เรียกว่ารูปสุภาพส่วน
初めてだった。
เรียกว่ารูปธรรมดาครับเมื่อจะบอกเหตุผลด้วยการใช้คระรูปธรรมดาจะเป็นธรรมชาติมากกว่ารูปสุภาพครับ
เอ แล้วรูปธรรมดาคืออะไรคะ
คือรูปแบบที่ไม่ใช้
です。
หรือ
ます。
รูปอดีตของ
です。
คือ
でした。
และรูปธรรมดาของคำนี้คือ
だった。
เอาละค่ะ ฟังแล้วพูดตามได้เลยค่ะ
初めてだったから。初めてだったからびっくりしました。
อ่ะทุกคนพูดตามนะ初めてだった初めてだったนะครับเดี๋ยวเต้นเตเปิดไฟนิดหนึ่งอ่ะ初めてだったนะครับ初めてだったから初めてだったからนะครับแล้วเราก็พูดยาวไปนะครับ初めて初めてだったからびっくりしました初めてだったから初めてだったからびっくりしましたอ่าอย่างนี้นะครับจะมีความหมายว่าเอ้ยมันเป็นครั้งแรกฉันก็เลยแบบตกใจนิดนึง
ทีนี้ก็มาฟังบทสนทนาเกี่ยวกับหนังญี่ปุ่นกันครับ
その映画、面白かったですか？
話が難しかったからよくわかりませんでした。
และนี่คือความหมายครับ
その映画、面白かったですか？
หนังเรื่องนั้นสนุกไหมครับ
คำว่า
その映画。
แปลว่า หนังเรื่องนั้นและ
面白かった。
คือรูปอดีตของคำคุณศัพท์อิ
面白い。
แปลว่าสนุกหรือน่าสนใจ จากนั้นก็ต่อด้วย
ですか？
ทำให้คำถามสุภาพขึ้นครับ
話が難しかったからよくわかりませんでした。
เนื้อเรื่องยากก็เลยไม่เข้าใจเท่าไหร่ค่ะ
คำว่า
話。
แปลว่าเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวและ
難しかった。
คือรูปอดีตของคำคุณศัพท์อิ
難しい。
ซึ่งแปลว่ายากคำคุณศัพท์อิกลายเป็นรูปธรรมดาถ้าไม่ใช้ des แล้วก็เพิ่ม
から。
เข้าไปเพื่อบ่งชี้เหตุผลคำว่า
よく。
แปลว่าดี
わかりませんでした。
คือรูปอดีตของคำว่า
わかりません。
แปลว่าไม่เข้าใจคำกริยาดั้งเดิมหรือรูปพจนานุกรมคือ
わかる。
แปลว่าเข้าใจเอาละครับฟังและพูดตามครับ
話が難しかったから。話が難しかったからよくわかりませんでした。
อ่าทุกคนลองพูดตามนะ話が難しいนะฮะ話が難しかったから話が難しかったからよくわかりませんでしたนะครับจะมีความหมายว่าเออเรื่องเนี่ยมันยากนะทีนี้เซนเซพูดถึงเรื่อง ยากก็เลยไม่เข้าใจเนาะททีนี้เจนเตพูดถึงเรื่องคำคุณศัพท์คำว่าโอโมชิโร่เนี่ยจะมีความหมายว่าสนุกไหมน่าสนใจไหมเนาะทีนี้ผู้ชายเขาก็ถามผู้หญิงใช่ไหมทีนี้รูปคำคุณศัพท์ภาษาญี่ปุ่นมันจะมีสองแบบคือแบบลงท้ายด้วยอีกับลงท้ายด้วยนะนะครับอย่างโอโมชิโร่เนี่ยลงท้ายด้วยอีก็คือตัวอักษรอีอย่างนี้นี่แหละวิธีการคือภาษาญี่ปุ่นเองเนี่ยมันมีการผันใช่ไหมทุกคนคำคุณศัพท์เนี่ยจากรูปปัจจุบันอันนี้ก็คือรูปปัจจุบันนะโอโมชิโร่นะให้เป็นรูปอดีตเพราะว่าเวลาเราดูหนังเนี่ยเขาถือว่าเราดูไปแล้วเพราะฉะนั้นอารมณ์ความรู้สึกมันต้องผ่านไปแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะมีวิธีการตัดอีออกนะฮะแล้วก็เติมคำว่า คัตตะ อย่างนี้ อ่าคัตตะอย่างนี้นะครับ จะมีความหมายว่าเออสนุกไปแล้วเนาะ สนุกไปแล้วนะครับวิธีการคือตัดอีออกแล้วเติมคัตตะแค่นี้เขาก็เอาคำว่าเดสกะมาต่อท้ายนะครับโอโมชิโรกัตตะเดสกะก็คือแบบเออสนุกไหมทีนี้อย่างคำว่า คิเรนะคิเรนะนะฮะทีนี้ถ้าลงท้ายด้วยนะตัดนะออก แล้วเปลี่ยนเป็นดัตตะอ่าทุกคนเห็นไหมเปลี่ยนเป็นดัตตะนะครับสมมุติเราไปดูอะไรก็ตามเนาะแล้วเราถามว่ามันสวยไหมล่ะ อ่าถ้าถามเป็นปัจจุบันการนะก็คือคำว่าคิเรเดสกะสวยไหมแต่ทีนี้เรารู้ว่าเขาไปดูมาแล้วเนาะรู้ว่าเขาไปดูมาแล้วเราใช้คำว่าคิเรดัตตะกะหรือคิเรเดสคิเรดัตตะเดสกะ อ่าคิเรดัตตะ เดสกะอย่างนี้ก็ได้อ่าคิเรดัตตะเดสกะอย่างนี้นะครับทีนี้วิธีการใช้รูปคาระเนี่ยคาระเนี่ยจะเป็นการบอกเหตุผลส่วนตัวเน้นว่าส่วนตัวนะทุกคนเพราะว่าถ้าเหตุผลที่ไม่ส่วนตัวจะใช้คำว่าโนเดะใครอยากเรียนรู้เรื่องของสาเหตุคาระโนเดะนะไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะครับของคลิปนี้นะครับไปดูเพิ่มเติมเดี๋ยวเซนเซทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะอ่ะคำว่าคาระเนี่ย <coughs> เราเอามาต่อกับคำคุณศัพท์ได้เลยอย่างเช่นอันเนี้ย อ่านว่าตะไคร้คาระใครมาเซ็งตะไคร้คาระใครมาเซ็งก็จะมีความหมายว่ามันแพงอ่ะก็เลยไม่ซื้อนะฮะตะไคร้คาระใครมาเซ็งก็เลยไม่ซื้อหรืออ่ะตัวอย่างประโยคที่สองคาไรคาระ คาไรคาระเพราะว่าอะไรเผ็ดนะคาไรคาระทาเบมาเซ็ง คาไรคาระทาเบมาเซ็งก็คือแบบเอ้ยก็เพราะว่าเขาเรียกอะไรล่ะก็เพราะว่ามันเผ็ดเนาะก็เลยแบบไม่ไม่กินอ่าอย่างเงี้ยนะครับใครอยากเรียนจริงๆจังๆก็ไปดูที่เว็บไซต์นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ
มาฝึกฝนกับตัวอย่างอื่นกันครับ สมมุติว่าวันนี้ไม่ไปชายหาดเพราะว่าฝนตก ลองพูดว่าฝนตกก็เลยไม่ไปคำว่าฝนคือ
雨。
และฝนตกที่อยู่ในรูปธรรมดาและเป็นอดีตคือ
雨だった。
雨だった。
ส่วนไม่ไปในรูปอดีตพูดว่า
行きませんでした。行きませんでした。
เชิญครับ
雨だったから行きませんでした。
พูดกันได้หรือเปล่า
อ่าทุกคนมาพูดตามนะครับ รูปอาเมะเนี่ยก็แปลว่าฝนเนาะถ้าเราพูดว่าฝนตกเราใช้คำว่าอาเมเดสเลยก็ได้อาเมเดสแต่ทีนี้ฝนตกมันฝนตกไปแล้วเนาะก็คือเป็นอาเมเดชตะอันนี้คือรูปสุภาพนะตามท้ายด้วยเดชตะแต่ถ้าเป็นรูปไม่สุภาพก็คืออาเมดัตตะอาเมดัตตะอย่างนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> เราจะพูดว่าเพราะว่าฝนตกก็เลยไม่ไปเราจะพูดยังไงนะครับเราก็เอาคำว่าอเมดัตตะเนี่ยเติมท้ายด้วยคำว่าคะละแค่นั้นเองนะเติมเติมท้ายด้วยคะละนะฮะแล้วก็คำว่าอิคิมาเซ็งใส่คำว่าเดชตะเพราะว่าไม่ไปแล้วนะครับไม่ไปแล้วในอดีตนะปฏิเสธในอดีตก็คืออิคิมาเซ็งเดชตะอ่ะเรามาอ่านพร้อมกันนะครับอเมดัตตะกะระอิคิมาเซ็งเดชตะอเมดัตตะกะระอิคิมาเซ็งเดชตะมีความหมายว่าเออก็เพราะว่าฝนตกอ่ะก็เลยไม่ไปแล้วอ่ะทีนี้ทุกคนมาดูตัวอย่างที่สองก็คือรูปผู้ชายปัดเหงื่อเนี่ยเออเนี่ยเซนเซนั่งร้อนอยู่เผอิญเซนเซยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับโอเคคำว่าร้อนคือคำว่าอัซซีอัซซีตัดอีออกแล้วก็เติมอะไรคัตตะลงไปอ่าจริงๆมันคือคำว่าอะซีนะครับอย่างนี้นะฮะอะซีตัดอีออกแล้วเติมคำว่าคัตตะเปลี่ยนให้มันเป็นรูปอดีตเนาะคัตตะแล้วเราก็ใส่คำว่าคะระลงไปเห็นไหมใส่คำว่าคะระลงไปก็จะอ่านได้ว่าอะซีนะครับอะซีคัตตะกะระใครยังอ่านคันจิไม่แม่นเซนเซแนะนำว่าให้ไปดูคอร์สคันจิเซนเซนเซทำนะรู้สึกจะเป็นมีแบบสองร้อยตัวน่าจะน่าจะต้องเป็นคันจิเลเวลนั้นคันจิเลเวลแรกคือคันจิประมาณแปดสิบ แปดสิบตัวนะครับทุกคนถัดมาเป็นคันจิประมาณสักสองร้อยตัวเนาะไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับอาซึคัตตะกระนะครับซึคาเรมัสตะคันจิตัวนี้อ่านว่าซึคาเรมัสนะครับซึคาเรมัสตะก็คือเอ้ยเพราะว่าร้อนน่ะก็เลยแบบไม่ไปดีกว่าประมาณนี้นะครับ
คะ
มาถึงสำนวนเสริมประจำวันแล้วครับ ครั้งนี้มาจากคำพูดของธรรมจำไปใช้ทั้งอย่างนี้เลยนะครับ
助け
คำว่า
助けて。
แปลว่าช่วยด้วย โดยเป็นรูปเทของคำกริยา
助ける。
ซึ่งแปลว่าช่วยหรือช่วยเหลือ การใช้รูปเททั้งแบบนี้เลย เป็นการแสดงคำชี้แนะหรือคำสั่งเบาๆครับนำสำนวนนี้ไปใช้นะครับ ถ้าจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการถูกขโมยฉกชิงวิ่งราว หรือความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบาดเจ็บที่ทำให้เราขยับเขยื้อนไม่ได้ สำนวนนี้ก็จะเรียกความสนใจของผู้คนได้ครับ จำไว้ใช้ในยามฉุกเฉินครับ
คราวนี้ก็ถึงตาคุณผู้ฟังแล้วค่ะ ฟังแล้วพูดตามนะคะ
助けて。
คำนี้ใครไปเที่ยวญี่ปุ่นนะต้องพูดได้นะครับ ตัสเกเตะ ตัสเกเตะ จะมีความหมายว่า help me นะฮะ ช่วยด้วย อย่างนี้นะครับ
เอาละครับ มาฟังบทสนทนากันอีกครั้งครับ
อย่าลืมจินตนาการนะทุกคนนึกภาพฝึกสมองส่วนสร้างการสร้างภาพนะครับ สร้างภาพเวลาฟังแล้วเราสร้างภาพนะฮะ
あ、揺れてる。地震、助けて。
落ち着いてください。大丈夫ですよ。
ほら、もう収まった。初めてだったからびっくりしました。
ความสำคัญของบทสนทนาเนี้ยเซนเซสอนอ่านจับใจความไปด้วยเลยนะ ก็คือหลักของมันคือเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนาะ What คือเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว แล้วก็ทำเองก็ตกใจเพราะว่าเนื่องจากเป็นครั้งแรก แต่คุณฮารุเองเนี่ยเขาก็แบบบอกว่าไม่มีอะไรหรอกธรรมดา สุดท้ายแผ่นดินไหวก็นิ่งแล้วก็หยุดนะครับ สาระสำคัญของบทสนทนาก็มีแค่นี้ <laughs> นะ เวลาเราฟังเรื่องราวอะไรเราก็หัดมาสรุปความนะครับ
はるさんの知恵袋。
ได้เวลาของถุงความรู้คุณฮารุแล้วค่ะ ความรู้ของวันนี้คือการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดแผ่นดินไหวค่ะ ที่ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ทั่วญี่ปุ่นมักประสบเหตุแผ่นดินไหวขนาดเล็กๆอยู่บ่อยๆนะครับ
แล้วจะทำยังไงคะเมื่อเกิดแผ่นดินไหว
ถ้าอยู่ในตึกอาคารที่ทนแรงแผ่นดินไหวได้ก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกครับ แต่ให้หาจุดที่ปลอดภัยอยู่ภายในนั้นแทน ก็ตรวจสอบให้มั่นใจนะครับว่าได้ปกป้องศีรษะของตัวเองไว้ ไม่ว่าจะอยู่ภายในหรือภายนอกอาคาร ถือเบาะหรือหนังสือหรือกระเป๋า ป้องไว้เหนือศีรษะเล็กน้อย ป้องกันตนเองด้วยการเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะ นี่ก็ได้ผลเช่นกันนะครับ จับส่วนบนๆของขาโต๊ะไว้แล้วก็ขอให้ตื่นตัว ระมัดระวังแรงสั่นสะเทือนระลอกหลังที่จะตามมาด้วย ถ้าอยู่ใกล้ชายทะเลก็จะต้องระวังเรื่องสึนามิด้วย ขอให้รีบย้ายขึ้นไปยังที่สูงที่ไหนสักแห่งโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
อ่าทุกคนส่วนใหญ่มันเป็นหลักตรรกศาสตร์นะครับตรรกศาสตร์คือเหตุผลนะ ที่เขาหลบอยู่ใต้โต๊ะเนี่ยทุกคนว่าเขาป้องกันอะไรฮะ ป้องกันสิ่งของลงมากระแทกศีรษะ คนเราจะตายเนี่ย ไม่ใช่แบบโดนทับขาโดนอะไรฮะส่วนใหญ่ความสำคัญคือมันจะอยู่ที่หัว เพราะฉะนั้นโต๊ะที่เราไปหลบข้างใต้เนี่ยโต๊ะไม้นะครับ มันแข็งกว่าหัวเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไปหลบที่โต๊ะแล้วก็จับขาทั้งสองข้างของโต๊ะเนี่ยให้มัน อ่าเขาเรียกอะไรให้มันนิ่งอยู่กับที่เราจะได้บังคับควบคุมโต๊ะจะได้ไม่กระเด็นกระดอนไปนะฮะอันนี้คือวิธีเอาตัวรอดตอนเกิด ตอนเกิดแผ่นดินไหวนะทุกคน地震があった時になんか知らないといけないのことはこんなことがありますนะฮะก็คือเรื่องที่ต้องทำตอนเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือมีประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ะอย่าลืมที่ <coughs> เดี๋ยวเราดูคลิปถัดไปนิดนึงนะครับ สวัสดีครับทุกคนหลังจากจบตัวบทสนทนาไปนะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวทางสถานีภาษาญี่ปุ่นเนี่ยขอประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับน้องๆหรือว่าพี่ๆนะครับที่สนใจอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าหางานทำเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ทาง สถานีภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีตำแหน่งงานเข้ามาทุกๆเดือนเลยประมาณ สิบถึงสามสิบ ตำแหน่งนะครับ เกี่ยวกับ Japanese Speaking Position นะครับ น้องๆท่านใดหรือพี่ๆท่านใดนะครับ มี เจ แอล พี ที นะครับ ตั้งแต่ เอ็น สาม เอ็น สอง แล้วก็ เอ็น หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ก็ ต้องการ หางานใหม่นะครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนงานหรือกำลังหางานอยู่นะครับ ก็ทักมาที่ คิว อาร์ Code นะครับ โดยต้องส่งนะครับเรซูเม่ขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาไทย แล้วก็จะดีมากนะครับ ถ้ามีภาษาญี่ปุ่นที่เราเป็นคนร่างเองนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็สถานที่ปฏิบัติงานเนี่ยมีทั้งกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับอ่าแล้วก็เรื่องของฐานเงินเดือนเนี่ยถ้าเกิดระดับ เอ็น สาม นะครับก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่น นะครับ แล้วก็ถ้า เอ็น สอง เนี่ยก็จะตก สามหมื่นห้าพัน จนถึง หกหมื่น กว่าได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้า เอ็น หนึ่ง เนี่ยก็ เจ็ดหมื่น อาจจะถึงแสนกว่านะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใบสอบภาษาอังกฤษด้วยอย่างเช่น โทอิค นะครับ ก็แนะนำให้แม่ให้แนบมาได้เลยนะครับเออทีนี้ทักมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีเป็นแบบฟอร์มนะครับ ให้กรอกนะครับ เจ้าหน้าที่จะติดต่อไปภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ อย่างเช่น จะมีงานหนึ่งนะครับเป็น Business Coordination นะครับ ก็คือต้องพอมีความรู้พื้นฐานทางธุรกิจนะครับ แล้วก็สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ในระดับ เอ็น สอง นะครับ ก็มีรับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่านะครับ แล้วก็ Business Coordinator นะครับ Admin Japanese นะครับ Speaking Position นะครับ อ่าก็อยู่ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ อืม ก็สนใจก็กรอกมาที่ ทักมาที่ คิว อาร์ code ได้เลยนะครับ เราก็จะมีประประชาสัมพันธ์งานให้ทุกๆเดือนนะครับ ผ่าน ไลน์ Official เนี่ยแหละกับทางเว็บไซต์ของสถาบันนะครับอ่าแล้วก็เอ่อถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีบางคอร์สนะครับที่ทางเราทำ support ให้กับนักเรียน นักเรียนของสถาบันเราเองนะครับ ก็คืออย่างเช่นแบบอัปเดตความรู้ทางด้านบัญชี อัปเดตความรู้ทางด้าน technician นะครับ อัปเดตความรู้ทางด้านการบริหารงาน อย่างเช่นระบบ โพลิงโซ ระบบ คิว ซี ซี นะครับ ระบบ คิว เซเว่น นะครับ แล้วก็อย่างเช่น ไอ เอส โอ ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีคอร์สที่เป็นสัมมนานะครับ มีทั้งฟรีแล้วก็เป็นแบบที่อาจจะต้อง sharing ค่าสถานที่นะครับ เพื่อสร้าง community ดีๆ เนาะ แล้วก็เรื่องของคอร์สนะ ก็จะมีคอร์สที่หลากหลายนะครับ อย่างเช่น อ่า เดี๋ยวเซนเซปรับให้มันตรงก่อนเนาะ อ่า คอร์สที่หลากหลาย อย่างเช่น อ่า เราจะมี คอร์สที่แบบเป็น Japanese Bootcamp นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้จบภาษาญี่ปุ่นมานะครับ แต่ว่าต้องการจะทำงานด้านภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ทางสถาบันจะมีการสอนแบบอัดแน่นเลย อัดแน่นเป็นพื้นฐานเลยนะครับ อ่า แล้วก็ มีการทำงาน สอง แบบก็คือจะเป็นการทำงานในประเทศแล้วก็นอกประเทศนะครับ ถ้าแบบจบ Japanese Bootcamp ไปแล้ว ใครต้องการทราบรายละเอียดนะก็ ทักมาที่ คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกด subscribe เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆ